สวัสดีครับ นายตึ๋งหนืดเองครับ ในชีวิตประจำวันเวลาที่เราใช้งานมือถือนะครับ ก็มักจะมีข้อความที่เราต้องพิมพ์ซ้ำๆนะครับ แล้วจะให้เราพิมพ์ใหม่ทุกครั้งเนี่ยมันก็เมื่อยนิ้วนะครับ มันก็คงจะดีกว่านะครับ ถ้าเราสามารถตั้งปุ่มลัดนะครับ เพียงแค่กดอักษรตัวเดียวเนี่ยก็ได้คำที่เราตั้งขึ้นมาแบบนี้ แล้วสามารถกดส่งได้เลยนะครับ และวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ iPhone นะครับ ตั้งค่าปุ่มลัดส่งข้อความแบบนี้นะครับ กดปุ่มเดียวได้ข้อความตามที่เราตั้งเลย ไปดูวิธีกันครับ อันดับแรกให้เราไปที่แอปตั้งค่าของมือถือ iPhone นะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ แล้วไปที่เมนูทั่วไป หลังจากเข้ามาในเมนูทั่วไปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ หาเมนูแป้นพิมพ์นะครับ เข้าไปเลยครับ หลังจากเข้ามาในเมนูแป้นพิมพ์แล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปต่อกันที่เมนูการแทนที่คำนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาในเมนูการแทนที่คำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่าปุ่มลัดกับคำที่เราต้องการจะให้ส่งเลยนะครับ โดยให้เพื่อนๆเข้าไปที่เครื่องหมายบวกที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี 2 บรรทัดให้เราตั้งค่าด้วยกันนะครับ บรรทัดแรกนะครับก็คือวลีนั่นเอง หมายถึงให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความที่เราต้องการตั้งนะครับ อย่างเช่นข้อความที่ผมมักจะใช้ส่งบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือส่งหาพี่ๆไรเดอร์ส่งอาหารนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็พิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการเลยนะครับ เรียบร้อยครับ อย่างตรงนี้ผมตั้งไว้ว่ารบกวนวางอาหารไว้ที่โต๊ะหินอ่อนได้เลยครับ ขอบคุณครับพี่ เพราะว่าที่คอนโดของผมเนี่ยมันจะมีที่วางอาหารเป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับ ผมมักจะส่งข้อความแบบนี้เป็นประจำในแอปสั่งอาหารนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูบรรทัดที่2นะครับ ก็คือตั้งปุ่มลัดบนคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะตั้งเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษ สามารถตั้งตัวอักษรได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อย่างตรงนี้ผมจะตั้งคีย์ลัดเป็นสระอาแล้วกันนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ หลังจากเราตั้งปุ่มลัดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ปุ่มบันทึกที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยถ้าเราจะส่งข้อความรบกวนวางอาหารไว้ที่โต๊ะหินอ่อนเนี่ย เราก็พิมพ์แค่สระอาตัวเดียวแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เรียกใช้งานแป้นพิมพ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดที่สระอาตัวเดียวนะครับ หลังจากพิมพ์สระอาตัวเดียวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีคำแนะนำขึ้นมาเป็นคำที่เราตั้งนะครับ เราก็กดส่งได้เลยแบบนี้นะครับ อย่างตัวดอเด็กผมก็ตั้งไว้นะครับ แล้วเราก็กดเลือกเลย กดส่งง่ายๆเพียงเท่านี้เลยครับ ต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ให้เสียเวลาแล้วนะครับสำหรับข้อความที่เราใช้ส่งซ้ำๆทุกวันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ iPhone ทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ